สบายดีสบายดีพี่น้องป่องไปเบิด์ตสุขสุขดสบายดีเด้อพี่น้องฟังเล่าพี่น้องฟังไทยทั้งยู่ต่างประเทศน้ำเด้อมือนิสิไปทรงลูกสาวโยงเฮียนพี่น้องคนสิไปโยงเฮียนอันเป็นตอนเสาร์เนะาะทักทายพี่น้องแน่ลูกสบาสดีหลอกคือนั่งนิ่มสบายดีน,น,นั่งเองนงี้นะยยสิไปใจลูกเอาสิไปโยงเฮียนโอ้ที่งทัก่าไปท่งโยงเฮียน เออไปส่งย่องทย่เดี๋ยวใส่รถไฟฟ้ฟาไปเนาะปลาูกไปแม่สีพับ,บเองไปเด้อขี่รถไฟฟ้ฟาไปพุ่งเทียวเด็นี่นะที่รูนั่งกินเส้นมันเลยขี่รถไฟฟ้ฟาไปพุ่งเที่ยววับาบานจันทร์วันทุกร์ พันตา,า,าผู้พาเนาะสบาสิานบนาทีคลิปแล้วหลานให้บุกคายคลิปแล้วกันข้งเฮี้ยนกับโปไกป่บรนไดห,หรอกพี่น้องเอ้ยประมาณจักแมสเนาะโอ๊ะจั๊กลักหนึ่งนี่แหละพี่น้องประมาณลักหนึ่งเนาะแอนแมงยืนเสก่าไปกระโปมีเสียงหอกพี่น้องเพระาะว่ามันเป็น ยังนอนหรุนนอนอวันเสาร์จังสีออกเมื่อเมื่อหาตุกตาตุกตาเดี๋ยวสถ่ายกล่องดังเรื่อีๆน้องเด้อถ่าทยเป็นทางทาง,างอ,อกไปห้องเบียรดูเช้านี่เป็นทางออกไปห้่งเฮียร นอนอยู่เบื้องนั้นก็เห็ดหน้าแซ้นี่ก็เป็นขี่รถทายเอาพี่น้องเบื้องนี้ก็เห็ดหน้าแซ้เบื้องนี้ก็ไปเห็นกันหน้าแซ้เลยจัดข้าวเนาะ มาเดวลูกสบายดีเลยตีลูกกัสซมีอยู่หาหองนอปอหนึ่งฮาโปรโอสีหองหนึ่งแ้วกัอนุบาลหองหนึ่งสิได้ไปโตแล้วพี่น้องเลยสิไปเวียกตโต สำหรับคลิปนี้กับสิโคลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สอกนิดกินพวกบา้บานในเด้อย,ยังกี่รถอยู่พี่น้องขอบใจได้ด้ด้เด้อทีอันกดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอบใจได้ด้ด้เด้อบ๊ายบาย